สวัสดีจ้า Rattana JanssonSweden family จ้า เพิ่งเด้อจ้าเจ็ดโมง เจ็ดโมงสี่สิบนี่แหละนาทีทางสวีเดน มืดมืดจ้ะ ส่งลูกขึ้นรถโรงเรียนแล้วย่างกลับบ้านนี่แหละจ้ะ ขึ้นโน่นก็สิฮอดบ้านละจ้ะ ขอโทษขออภัยจ้ะเสียงดังเพราะว่า เข้าเจ้าขนใหม่จ้ะ มึง ทานแบตเตอรี่อัน ของรัตนากับสิเบิดมึงส่องไฟจ้ะมืด มืดมืดจ้ะมืด เจ็ดโมงอยู่จ้ะ เจ็ดโมงสี่สิบ สี่สิบห้านี่ละจ้ะ <coughs> หุ่นไฟแวบแวบบ้านแล้วจ้ะ บ้านรัตนา <coughs> ลมแห้งฝนตก น่าสิราดนะ แบตเตอรี่อยู่นี่มันสิเบิดแล้ว ไฟส่องทางแนมบ่เห็นทางพี่น้อง ทางวิบลีริบลีอยู่นี่ไฟ นี่ เข้าเจ้าขนไม้จ้ะ เข้าเจ้าทำงานขนไม้ ขนไม้ที่มันเลี้ยงอยู่ ข้างทางถนนนะจ้ะเข้าเจ้าตัด เข้าเจ้าก็มายก ไม้ไปโรงงาน ไปบริษัทที่เขาเจ้าทำไม้ทำไม้ฟืนนะจ๊ะ มืดอือคือ มืดอือคือฝนก็ตก <coughs> บ่น่ะไข่แน่แล้วจ้ะ อาสิไล่ เขาเจ้าทำอยู่ใกล้ๆบ้านรัตนาเนี่ยแหละจ้ะเพราะว่าเขาเจ้า กอง กองไม้ไว้อยู่หันใกล้ๆ เขาเจ้าก็สิมายกออก <coughs> ยกออกค่อยสิ บ่มืด เขาเจ้าก็สิได้แนมเห็นบ้านเฮียน ตัดต้นไม้แบบมันขวาง มันมืดจ้ะนี่มันมืด เจ็ดโมงหนึ่ง <coughs> เจ็ดโมงยังมืด เนี่ยไม่ แนมบ่เห็นจ้ะเพราะว่ามันมืดหลายพี่น้องเพิ่งลม มืด <coughs> ไข่ก็ไข่ บ้านรัตนาแต่งไฟนะนั่นบ้าน รถทำงานเขาเจ้าทำงาน <coughs> เจ็ดโมงกว่าล่ะ จังน้อยก็แปด <coughs> แบตเตอรี่ก็สิเบิด แบตเตอรี่ส่องไฟจ้ะ บ้าน ประดับไฟยัง <coughs> ลมมันพัดจ้ะสัญญาณบ่ดี อืม สัญญาณบ่ดี <coughs> โอ้ธนะไอจ้ะบ่สำบาย บ่ได้ทำคลิปลงคลิปเลย เปิดทีวีไว้พุ่นเด้ ลูกสาวก็ไข่ แต่ว่าเขียนบอกครู่ลาครู่ให้แล้วจ้ะ อากาศมันเปลี่ยน นี่ก็ฝนตกเมื่อวาน หิมะนี่ฝนตก ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านเราจะ จะทำงาน จะทำงานจ้ะ ปู นี่เขาเจ้าทำอยู่นี่ อันเด รถอันโรงเรียนกะ มาบ่ได้ ไปบ่ได้กะ กลับไปทางอื่นจ้ะ <coughs> มาอยู่บ้านกับแมว กับขนินกับลูกสาวคนบ่สำบาย <coughs> มีไฟพร้อม จะทำงาน รถเขาเจ้าทำงานอยู่ไกลๆบ้าน มายก <coughs> เจ้ามายกไม้ ยกไม้ ยกไม้ขึ้น รถ ไม้ที่ว่ากองไม้นะที่รัตนาทายตอนรัตนาเก็บเห็ดนะจ๊ะ กองไม้ <coughs> เจ้าก็สิโยกไปไว้ โรงงานบริษัทพุ่นละจ้ะ เป็นอาญานหรอกจ้ะ เพื่อนบ้านกับ ย่างจ้ะความเพียเขาเจ้าแลนกับหมาแลนออกกำลังกายเพื่อนบ้านผู้เฒ่าผู้หญิงเพื่อนก็เดินจ้ะ น้ากับย่างไปส่งลูกสวนทางกันอยู่ จ้ะ <coughs> ไปทำงาน เจ็ดโมงสงสัยแปดโมงแล้วมั้งแปดโมงแล้ว โอ้เจ็ดโมงสามสิบเจ็ดเจ็ดโมงสามสิบเจ็ดนาทีจ้ะ ทางสวีเดน พระเจ้าทำงานยกใหม่จ้ะ อ่าว่าไหนไปส่งเมืองไกลๆเด้อจ้ะ เมืองไกลๆเนี่ยน่ะ <coughs> ทางลูก รอ รถมาส่งอยู่นี่ละจ้ะหน้าบ้านรถโรงเรียน อาสินั่นเด้อจ้ะเพราะว่าลม ลมแห้ง ลม ลมแห้งทั้งฝนทั้งลมจ้า มืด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  มืดอื้อคือมืดอื้อคือ สวีเดนเจ็ดโมงสามสิบห้านาทีจ้า แต่งไฟประดับไฟ พาชมพาชมก่อน <coughs> ชมไฟประดับ เดี๋ยวค่อยประดับอีกไข่หนาวแล้วหน้าใส่เสื้อใส่เสื้อ อุ่นสองสามกับ กับ อยากกะอุ่น อืม ข้างในเย็นจ้ะ คงบ่สำบายเนาะเขาหนาวหนาวสั่นๆจังไหนบ่จ้ะ <coughs> พาชมพาชมวิวจ้าเขาเจ้าก็ทำงาน นะกับอยู่บ้านกับแม่กับลูกสาวจ้าขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนากับลูกสาวยาดินได้ด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย